วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะสามารถช่วยบำรุงไตที่สำคัญได้รับการรับรองมาตรฐานในระดับโลกแล้วตัวไหนบ้างครับคุณหมอที่จะสามารถช่วยดูแลในเรื่องของไตให้แข็งแรงได้มากขึ้นนะครับ
ครับ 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 ถ้าเอาตรงๆเลยนะครับก็สักสองตัวแล้วกันนะครับก็คือตัว
ได้ครับ
Polliten
พอลิเทนนี่
ครับกับตัว Pollitromb นะครับสองตัวนะครับ
ครับผม อืม
Polliten เนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าตัวนี้มันมีโคเอนไซม์
ครับ
คิว เท็น ในนั้นนะครับที่เราเคยคุยกันหลายครั้งว่าอวัยวะที่สำคัญของร่างกายนะครับสมองหัวใจตับไตนะครับต้องการพลังงานโคเอนไซม์
อืม อืม
คิว เท็น เป็นตัวที่ให้พลังงานที่สำคัญตรงนั้นนะครับ
อืม
อีกตัวหนึ่งที่สำคัญในของตัวโคเอนไซม์ คิว เท็น คือเป็นตัวที่ลดการอักเสบของตัวหลอดเลือดลดการอุดตันของหลอดเลือดนั่นก็จะตรงกับสาเหตุเลยว่าไตเรามีหลอดเลือดค่อนข้างเยอะนะครับมันก็เลยช่วยลดการเสื่อมนะครับการอักเสบต่างๆได้ดีร่วมกับตัวพื้นฐานของเราคือตัวสีชมพูนะครับ
อ่า ครับ อืม อ๋อ อืม อ่าครับ
ตัว Pollitromb เองเนี่ยครับที่มีฤทธิ์ในการลดการอักเสบเหมือนกันลดการอุดตันเหมือนกันฉะนั้นสองตัวนี้ครับก็จะช่วยในการฟื้นฟูในเรื่องของระบบไตเรานะครับป้องกันการไตเสื่อมนะครับ
ครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครที่เป็นกังวลครับในเรื่องของการอยากจะให้ถูสุขภาพไตแข็งแรงฟังเราสองคนพูดแล้วไม่อยากไตวายก่อนนะฮะก็ลองหาผลิตภัณฑ์สองตัวนี้นะครับก็คือ
ครับ
Polliten กับ Pollitromb หรือว่าสีชมพูเนี่ยไปรับประทานกันได้รวมไปถึงผู้ป่วยที่เป็นโรคไต
ครับ ครับผม
สามารถรับประทานได้ครับคุณหมอครับ
รับประทานได้ครับก็สามารถไปตัวที่บำรุงนะครับไตทำให้คนที่มีภาวะของการที่ต้องล้างไตนะครับก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ
อืม ครับ อืม
สังเกตว่าคนที่ล้างไตเนี่ยบางคนพอล้างไตเสร็จเนี่ยมีภาวะของการอ่อนเพลียนะครับร่างกายค่อนข้างอ่อนอ่อนแอค่อนข้างมากนะครับงั้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็จะทำให้เขาเป็นคนที่ล้างไตที่แข็งแรงขึ้นไปบำรุงตั้งแต่ระดับเซลล์นะครับเป็นอาหารของเซลล์
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
นะครับช่วยทำให้เซลล์เราสามารถฟื้นฟูกลับมาแข็งแรงครับ
ครับคือหมายความว่าผู้ป่วยโรคไตท่านไหนที่อยู่ในขั้นตอนของการฟอกไต
ครับ
ทานสองตัวนี้ได้เลยนะฮะ
ได้เลยครับ
Polliten หรือว่า Pollitromb สองตัวนี้ทานคู่กันเลยนะครับก็จะสามารถช่วยให้สุขภาพไตแข็งแรงมากยิ่งขึ้นตั้งแต่ระดับเซลล์อย่างที่คุณหมอศักดาบอกไปนะครับ
ครับ